เองนะ
เออ
หนูซื้อเอง
นี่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 อาจารย์น้อยเขาเป็นคนเอามาให้เลยเมื่อวานที่เราลืม
สามลิตร เพลงอะไร ถึงไม่รู้เลย
นี่คือน้ำมัน
แล้วมี แล้ว
เอารถละลายหมดแล้วได้ยังพี่ ละลายยังเอาละลายยังเอาไอ้นั่นให้ละลายก้อนหนึ่ง
ไฟไฟเปิดไหมม
ไฟเปิดป่ะ
ี
จะ
ถึงของให้อาจารย์ไม่ได้ถึงเลยของให้
ได้ไหม
แต่นาที
พอละไม่ต้องใส่ละ
กิน
พอละประมาณนึง
ใช่
อย่าร้อนนะอย่าร้อนตรงนี้นะ
วางไว้ให้ตรงอ่ะ
เอาละเอาเติม เติมอะไรต่อครับ
เติมนี้อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะตักตักตักอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะสามเอาหนูเติมอันนี้นี่น้ำมันละกรัมสองมิลลิลิตรเติมแล้ว สองมิลลิลิตร หนูเติมอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะอืม
ไม่
ช้อนโต๊ะนี่ไม่ถึงช้อนโต๊ะนะตักให้พูนๆหน่อย
หนึ่งช้อนโต๊ะอ่า เออ
เออ
ครบสิน
แต่ไม่ต้องเยอะมากอ่ะโอเคนั่นแหละได้เออ
ใส่ลงไปอร่อยเชียว
เอาวางไป
โอ้ยถึงมีหนัง
อ่าฝาอยู่ไหนดู
ทำงาน
แอนิเมชันอีก
ฝาด้วยเห็นปะ
ถึงมีหนังแอนิเมชันอีกนะทุกคน
ชิมก่อนชิมก่อนว่าได้ที่ยัง
เด็กด้วย
อ้าว
ไม่ได้กินหรอกนะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเติมนี่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
เออปรากฏว่า เกือบลืมกิน
เออหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
นี่สามเนี่ยดูนี่ดูนี่
เลยหน้าอีกแล้ว เป็นไงหนุ่มกินกล้วยทอดยังเออกิน
สองสองไม่ใช่สามนะสองเองสองมิลลิลิตร
เออ
สิบเอ็ดสามสอง
เมื่อกี้น่าจะลองให้นี่ก่อน
อ่านี่ก็หนึ่งช้อนโต๊ะ
ต้องลองกินใช่ ที่แม่
ตาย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 
ไอ้นั่นจ้ะ ก็คือ
อืม
เราไล่น้ำมันออกเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีน้ำมัน
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีน้ำมันหรอกอร่อยมากเลยอร่อยไหม
เติมนี่ใหม่เติมนี่ใหม่เติมยูคาลิปตัสใหม่อ่าโอเค
นี่อะไรอ่ะ
จริงก็บอกต้องนะมีโต๊ะอีกตัวหนึ่งนะ
เอาไม่ใช่ไม่เกิดทำไมอ่ะ
อ่าโอเค อ่ะเติมยูคาลิปตัสใหม่
ไม่อะไรแล้ว
ของอันนี้นะ
แหม ก็เห็นแกชอบใส่ไปกลับบ้าน
เออ
ยังไม่ยังไม่
แล้วเราจะเอาที่ไหน
นี่ให้ได้สิบ